เดินไปไหนไม่ค่อยได้มัน มืดมนมาแล้วไม่รู้จะเป็นแบบไหนว่าดีคอนแทคนี่มันก็ คนชั่วมันสาว่ามันสว่างขึ้น สว่างกว่าเก่า เป็นครึ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผู้ชมอยู่ทางบ้านที่ ก็แล้วแต่ที่ไขก็ที่จะเป็นตาต้อต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อ หรือต้อลมก็แล้วแต่ ให้ช่วยมากิน ดีคอนแทค ตาเราหมดแล้วของอื่นเสียได้ แต่ว่าเสียตานั้น ขออย่างเดียวอย่าให้เสียตาอย่างเดียว
ตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละตอนเนี้ย อีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นเลยต้องทอนนอกไม้เนี่ยถ้าลูกตาทอนไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมดแต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นวัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอ่ะป้าได้มากินดีคอนแทค ตาป้าก็แจ่มขึ้นมามองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละ2 เม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็น2 เม็ด พอชักดีขึ้นมาตองแพงแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่พอตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มและขี้ตาก็ออกเยอะมากเลย ก็ดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดีคอนแทคเขาไม่หลอกหรอกมันเรื่องจริง
ตามันพร่ามัวจ้ะจากที่ทำอะไร มันหยิบจับไม่ถนัดวันหนึ่งก็เลยไปร้านแว่นคือกลัวมากเรื่องหมอเนี่ยก็เลยไปร้านแว่น ร้านแว่นบอกว่าข้างฝายาวแล้วเอียงข้างซ้ายสั้นก็เลยได้ตัดแว่นจ้ะได้ตัดแว่นตัวนี้มาถามว่าตามัวเนี่ยลำบากมาก กับชีวิตการดำรงไปทำงานกับแฟนก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนรับเหมาก่อสร้างคือมันมีข้อเสี่ยงเยอะแยะอะจ้ะทุกข์ใจมากจ้ะเพราะว่ารำคาญมากๆที่ใส่แว่นเนี่ยตัดสินใจซื้อมากินก็ จะดีคอนแทคเนี่ยค่ะ ได้กินก็ 2-3 ชุดก็รู้สึกว่าตัวเองดีว่ามองไกลๆจากเป็นภาพซ้อนแล้วก็มากินตัวนี้ไม่เป็นภาพซ้อนค่ะ
ค่ะออยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบปิดไฟดูทีวีแล้วก็เล่นมือถือในเวลากลางคืนก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับดวงตาอยู่มาวันหนึ่งนะคะน้ำตาออยไหลแสบตาเคืองตามากนะคะรู้สึกเป็นกังวลมากนะคะก็เลยตัดสินใจไปพบคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็นต้อลมค่ะก็เลยให้ยาหยอดตามาหยอด ก็หยอดนะคะดีขึ้นค่ะแต่พอวันไหนที่เราไม่หยอดเนี่ยอาการนะคะมันก็กลับมาเป็นอีกนะคะแสบตาเหมือนเดิมเลยปกติเราเล่นมือถืออยู่แล้วนะคะเห็นโฆษณานะคะมันขึ้นมาก็เลยคลิกเข้าไปดูนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบำรุงดวงตาดีคอนแทคนะคะ ตัดสินใจสั่งซื้อมาทานดูทานไปได้7 วันค่ะอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลที่ออยเป็นเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ทานต่อเนื่องเนี่ยอาการแบบนั้นอ่ะไม่มีแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่เป็นอาการเหมือนออยเนี่ยลองตัดสินใจนะคะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนี้มาทานดูนะคะอย่าเพิ่งเชื่อออยนะคะจนกว่าทุกท่านจะได้ลองเองค่ะ